แล้วพี่น้องผู้สาวท่าขอนย่างมาหอดแล้ว อันนี้ทางไทย เอฟ ซี แน่นี่สวัสดี เอฟ ซี แน่
สวัสดีค่ะ
มาถึงหรือยังคะ มาถึงหรือยัง
มาแล้วค่ะถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากค่ะ
ไกลไหมมาไกลไหม
ไม่ไกล
วันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มาหาพี่
ที่อะไรนี่
โตเกียวมิวสิค
เออ
ฟินแลนด์ค่ะ
เฮ้ยทำไมตัวจริงสวยจังเลยอ่ะขอขอดูหน้าหน่อย ตัวจริงก็โบงามแท้
ก็หนูเพิ่งมา
เพิ่งมาเพิ่งตื่นนอนป่ะนี่
ตื่นค่ะเพิ่งตื่นนอนตื่นแล้วค่ะ
ตื่นหรือยัง อ๋อเมื่อวานเดี๋ยวพี่น้องน้องหลินศิลปินนักแสดง ของเขาในคืนนี้นักแสดงรัก ตัวเมื่อกี้มาทานาพี่มาก่อนใช่ไหมนะเมื่อกี้อ่ะ เออ น่ารักมากตัวจริง
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ได้อ่านบทยังได้อ่านบทแสดงยัง
ก็อยาก
สอบไหม
อยาก
ตื่นเต้นมาก
อยู่ในรูปสุดพอเราลงอย่างเงี้ย
อะไรนะ
รูปหนูมาเห็นแล้ว
สวยบอรูปสวยบอ
สวยมาก
คืนนี้นะครับฝากติดตามน้องหลินด้วยนะครับคืนนี้ที่โตเกียวมิวสิก อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับเจอกับน้องหลินแน่นอนนะครับผมคืนนี้กินข้าวบ้ากินข้าวบ้ากินข้าวบ้า ข้าวบ้าจะข้าวไม่ได้กิน
น้ำ
จะกินน้ำบอก
น้ำเปล่าค่ะ
เบสขอน้ำเปล่าให้น้องเนี่ย กินน้ำ
มาหอดแล้วเด้อครับผม พี่เบน
เอา
ตัวจริงตัวจริง
มา ก็เลยบอกว่า กินของไปกินน้ำมาสั่น
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ทำน่ารักนะพี่มาก่อนเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
ไปเจอกับน้องหลินนะครับ
ตัวจริงน่ารักมาก อ่านบทไปนี่สอบไป
บอสบิ๊กหล่อไหมคะบอสบิ๊กหล่อไหมอ่ะเขินบอสตอบเลย
น้องหลิน กินน้ำครับ
จ้าโอ้น่ารักจังเลย
ไอ้เปิดไอ้บอสเอาเตียนแล้วมาเนี่ย
เต้นวะ
เออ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  เออ
อยากเต้นอ่ะ อยากร้องเพลงมากค่ะ
อยากร้องเพลงมากอ๋อโอเคเอาเพลงยังมาเนี่ย
จือบอค่ะ
เออ
เจอกันพี่น้อง
อยากอยากร้องมาก
จำเนื้อได้ไหมล่ะ
ก็จำได้
โอเคเดี๋ยวให้ซ้อมเนาะโอเคเดี๋ยวคืนนี้ได้ฟังเพลงจือบอนะครับผมเวอร์ชั่น น้องหลินร้องจบเพลงแน่นอนนะครับโอเคครับ เออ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  โอฮะโอฮะโอฮะโอ
เทียเต้นอย่างนี้ในความเป็นอะไร
วันนี้เฮียมสีไข่จากลานถือกองยาวทั้งด้านแห่มีมาแต่พ่อแม่เปลี่ยนต นานแท้แท้นำมาเบาดอกสู่ฟังแรกเริ่มตั้งมาโหลีเริ่มยางยามมีบุญต่างๆแก่ขบวนนี้ตั้งเป็นตั้งระวังเสียง สอนสำเนียงยิน